5เรื่องภิกษุคบภิกษุผู้เป็นฝ่ายตรงข้ามรูปหนึ่ง ภิกษุไม่พึงดูหมิ่นลาภของตน ไม่พึงเที่ยวปรารถนาลาภของผู้อื่น เพราะภิกษุผู้ปรารถนาลาภของผู้อื่น จะไม่บรรลุสมาธิได้เลย ถ้าภิกษุถึงจะมีลาภน้อย ก็ไม่ดูหมิ่นลาภของตน เทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญภิกษุนั้นแหละ ว่าเป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ไม่เกียจคร้าน เหตุว่าพระศาสดาประทับอยู่ณพระเวฬุวัน ทรงปรารภภิกษุผู้หนึ่ง ผู้คบภิกษุผู้เป็นฝ่ายตรงกันข้าม ทีนี้ภิกษุมีกี่ฝ่ายล่ะ มีกี่ฝ่าย คนบวชพระเนี่ยบวชอุทิศใคร พระพุทธเจ้า ทีนี้พระเทวทัตเนี่ยนับถือพระเจ้าไหม ไม่นับถือคนรู้ไหม รู้กันทั้งเมือง ภิกษุรู้ไหม ก็รู้ ที่ลูกศิษย์พระเทวทัตมีไหม มีแล้วบวชอุทิศใคร ตอนบวชอาจจะอุทิศพระเจ้านะแต่ไปอยู่ฝ่ายข้างพระเทวทัตนะ หรือบางคนก็บวชในสำนักพระเทวทัตเลยเอาศรัทธาท่านบวชท่านแหละ บวชในสำนักของท่านนั่นแหละ พอเป็นอย่างนี้แหละภิกษุก็มีสองฝ่าย ได้สดับมาว่าภิกษุนั้นมีเพื่อนภิกษุรูปหนึ่ง ผู้อยู่ฝ่ายพระเทวทัต ตนฝ่ายผู้เจ้าเพื่อนอยู่ฝ่ายเทวทัต ภิกษุผู้อยู่ฝ่ายพระเทวทัตนั้น เห็นเธอเที่ยวบิณฑบาต ไปกับภิกษุทั้งหลาย ทำภัตกิจเสร็จแล้วกำลังเดินมาจึงถามว่า ไปไหนมา ภิกษุผู้อยู่ฝ่ายพระศาสดาตอบว่าผมไปเที่ยวบิณฑบาตที่โน้นมา ภิกษุผู้อยู่ฝ่ายพระเทวทัต พูดว่า ก็ได้บิณฑบาตมาบ้างไหม พอได้ พอได้บ้าง ภิกษุผู้อยู่ฝ่ายพระเทวทัตกล่าวว่าในที่นี้พวกผมมีลาภและสักการะเป็นอันมากเหลือเฟือ นิมนต์ท่านมาอยู่ที่นี้สัก 2-3 วันสิ เธอก็ไปอยู่ในที่นั้น 2-3 วันตามคำชวนของภิกษุนั้นแล้ว จึงกลับไปยังที่อยู่ของตนตามเดิม ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุนี้บริโภคลาภและสักการะที่เกิดขึ้นแก่พระเทวทัต เธอไปเข้าฝ่ายพระเทวทัตพระเจ้าข้า พระศาสดารับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมา แล้วตรัสถามว่า ได้ยินว่าเธอทำอย่างนั้นจริงหรือ ภิกษุตอบว่าจริงพระเจ้าข้า ข้าพระองค์อาศัยภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในที่นั้น 2-3 วัน แต่ข้าพระองค์มิได้ชอบใจลัทธิของพระเทวทัตพระเจ้าข้า ตกลงผิดหรือไม่ผิดเนี่ย ถูกหรือไม่ถูก ไปเนี่ยเพื่ออะไรเพราะอะไร มีลาภมาก ไม่ได้นับถือพระเทวทัตแต่ไปอยู่กลุ่มของภิกษุที่นับถือพระเทวทัต ถูกหรือไม่ถูก ดูก่อนภิกษุ แม้เธอไม่ชอบใจลัทธิ ของพระเทวทัตก็จริงถึงอย่างนั้นเธอทำตนประหนึ่งว่าชอบใจลัทธิ ของชน ผู้ที่เพียงแต่พบเห็นเท่านั้น เหมือนกับบวชอุทิศพระเจ้ามาตั้งนานเนี่ยพอเห็นแปลกใหม่มาลัทธิใหม่มา ก็ไปชอบใจแล้ว แค่เพียงเห็นก็ไปชอบใจ ดูก่อนภิกษุ เธอควรยินดีด้วยลาภของตนเท่านั้น ไม่ควรอยากได้ลาภของผู้อื่น เพราะ ฌานวิปัสสนามรรคผลทั้งหลาย แม้ทำสักอย่างหนึ่ง ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้อยากได้ลาภของผู้อื่น แต่คุณธรรมมีฌานเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้ยินดีด้วยลาภของตนเท่านั้น แล้วตรัสพระเทศนานี้ว่า ภิกษุไม่พึงดูหมิ่นลาภของตน ไม่พึงเที่ยวปรารถนาลาภของผู้อื่น เพราะภิกษุผู้ปรารถนาลาภของผู้อื่น จะไม่บรรลุสมาธิได้เลย ถ้าภิกษุถึงจะมีลาภน้อย ก็ไม่พึงดูหมิ่นลาภของตน เทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญภิกษุนั้นแหละ ว่าเป็นผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ ไม่เกียจคร้าน ในเวลาจบพระเทศนาคนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น เราก็ฟังจบแล้ว ได้โสดาบันหรือยัง ยังสงสัยจะไปติดบัญญัติว่าของคนนู้นของคนนี้ลาภอย่างนู้นอย่างนี้ เราจะอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นติดเรื่องบัญญัติไปหมด เข้าไม่ถึงปรมัตถ์ เราลองหาลาภของเราหน่อยอยู่ไหน เรามองพระพุทธรูปนี่แหละ มีลาภก็ยัง มีไม่มีมีศรัทธาทนังนี่คือลาภของเรา หวังว่าจะได้อย่างอื่นเยอะๆไหม ไม่หวังถ้าหวังอย่าพึงหวังสมาธิ นี่คือลาภแล้ว มีศรัทธาพอใจในศรัทธาสันโดษในธรรมะ ไม่หวังจะได้มากๆแต่ไม่เกียจคร้าน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความหมั่น และยินดีในคุณธรรมที่ตนกำลังได้อยู่ ศรัทธาต่อตถาคต ศรัทธาปรากฏ ศรัทธาต่อศาสนาของตถาคต คล้ายๆกับว่า เราเห็นพระพุทธรูปแล้วใจนอบน้อมประคองสายตาไว้ใจก็นอบน้อม มาอยู่กับศรัทธารักษาศรัทธาไว้ในใจ ตอนเห็นพระพุทธรูปแล้วศรัทธาเนี่ยเรียกว่าศรัทธาต่อตถาคตตอนประคองศรัทธาเนี่ยเรียกว่าศรัทธาต่อศาสนาของตถาคต เปลี่ยนมาทางธรรมะแล้วคือศรัทธาปรมัตถ์ ศีลสังวร กิริยามารยาทเรียบร้อยอยู่ อินทรีย์สังวรสำรวมอยู่ เราก็ฝึกสำรวมค่อยๆสำรวมจิต อยากได้อะไรไหม นึกถึงไหมเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะจิตจะตั้งมั่นนึกแล้วไม่นึก ไม่นึกถ้านึก จิตจะไม่เข้าถึงสมาธิ เพราะไปปรารถนาลาภของผู้อื่น ไม่ใช่ลาภของผู้อื่นหรอกลาภเวลาอื่น จะอยู่กับลาภเวลานี้ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนู้นก็ไม่มา เพราะวางจิตผิด พอเท่านี้ก่อน นักปฏิบัติลองเทียบบ้าง ทานโทษเชิญคุณแสงฟ้ามาหน่อย ส่วนมากติดตรงนี้นะที่คนที่ไม่ได้อะ เดินไป รักษาจิตไว้ประคองจิตไว้ พอสงสัยไหมประคองจิตยังไงรักษาจิตยังไง จิตเป็นยังไงประคองยังไงสงสัยไหม ถ้าสงสัยอยากได้ลาภข้างหน้าตรงนี้ไม่ทำ ไม่มีทางบรรลุสมาธิยังไงก็ไม่สงบเดินไปหาไป เดินต่อ ชักสงบละ มีละชักไม่ฟุ้งละหยุดดิ นี่ใช่ไหมสงบไหมจริงไหม ตกลงจริงไม่จริง จริงก็ป่าไม่รู้แต่ที่คิดเนี่ยไม่จริงก็แล้วกัน พังหมดเพราะอะไรได้เท่านี้จะเอาเท่านู้น ไม่พอใจลาภในลาภของตน ไม่มีความสันโดษต่อธรรมะอย่าพึงหวังความเจริญไม่มีทางถึงสมาธิ เดินต่อ สงบแล้ว หยุด หยุดหยุด เฮ้ยอยู่หรือยังขอให้อยู่นะอย่าไปนะเดี๋ยวให้มาอีกนะ อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว มีแต่อยากมีแต่อยากไม่ยินดีในลาภของตนไม่สันโดษในธรรมะอย่าพึงหวังความเจริญ เดินต่อ หยุดได้แล้วสงบแล้วนิ่งเลย กลัวหายจำเอาไว้เลย จับเอาไว้เลยอยู่กับเราเลย อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไปจำแล้วจำไปจำมาเหนื่อย หายไป เพราะอะไร ไม่ยินดีในลาภของตนหวังลาภที่อื่น ที่อื่นก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ได้รักษาไว้อย่าเพิ่งหวังสมาธิ อย่าเบิ่งหวังวิปัสสนา เดินต่อไปชำนาญจิตนิ่งเลย อยู่ก็นิ่งตลอดอยู่ก็นิ่งตลอด เอาหยุด หันมาทางนี้ สันโดษไหม ไม่สันโดษ จำให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่อยู่กับเราอยู่กับเรา หวังเอามากๆมีแต่ต้องการมากๆอย่าพึงหวังวิปัสสนา ตกลงจะทำไงทีนี้ ตามนี้แหละเชิญกลับนั่ง สาธุ คนติดที่ตรงนี้กันนั่นแหละที่จะติดก็ติดแบบนี้นั่นแหละ เพิ่งฝึกก็หวังจะได้ได้แล้วก็หวังจะให้อยู่กับตนเหมือนกันเลย มีแต่หวังมีแต่หวังทั้งนั้น ดังนั้นหวังก่อนได้ก็ตามได้แล้วหวังก็ตามนี่คือคำว่าหวังไง นี่คือคำว่าไม่อิ่มไงไม่เต็มไม่พอไงไม่สันโดษไง ได้อย่างนี้จะไปหวังอย่างนู้น ที่บางทีอาจจะเป็นขั้นเดียวกันนะคือคนนิ่งอ่ะใช่ไหมแล้วก็รักษาไว้จำเอาไว้ นึกว่าได้ตรงนี้แล้วก็หวังตรงนี้ความจริงไม่ใช่หรอกตรงนี้นิ่งอ่ะไปหวังว่าข้างหน้าก็ให้นิ่งด้วยก็เหมือนกันนั่นแหละคือหวังตรงนี้ติดตรงนี้แล้วก็หวังตรงนู้น เหมือนกัน ดังนั้นผู้ฝึกใช่ไหมถ้าหวังที่จะได้อย่าเพิ่งหวังสมาธิ พูดถึงสมาธิแล้วยังหวังว่าจะได้หวังก็จะได้ ก็คืออยู่กับสมาธินั่นแหละรักษาไว้ด้วยฉันทราคะนั่นแหละอย่าเพิ่งหวังวิปัสสนา ดังนั้นสิ่งที่ตนได้ ถ้านึกว่าน้อยเมื่อใดเมื่อนั้นแหละ ก็จะไปหวังที่มากๆจะไปคิดไปหวังเอาที่น้อยตนเองก็ปัดทิ้งแล้วที่มากๆก็ไม่มา จะไม่บรรลุคุณใดๆ ทั้งฌานทั้งวิปัสสนา ก็ทำให้นักปฏิบัตินักฝึกเนี่ยด้วยศรัทธาคือคล้ายๆกับว่ามีความสุขที่จะทำไม่หวังที่จะได้ มีความสุขกับสิ่งที่ตนได้ก็คือได้ทำ ไม่มีความทุกข์กับสิ่งที่ตนยังไม่ได้เช่นความสงบความตั้งมั่นแห่งจิตเป็นต้น ส่วนผู้ได้แล้วล่ะก็มีความพอใจพอใจคือไม่ย้ำไม่ติด มีความสันโดษจะมีความเจริญ ในวิปัสสนา คือว่าโดยขั้นอาจจะต่างกันนะบางคนเป็นนักฝึกยังไม่ได้บางคนได้ผลแล้วแต่จิตมาจากที่เดียวกันเลย ปัญหาเดียวกันนั่นแหละ ถ้าเข้าใจถ้าแก้ปัญหาได้เรื่องได้เรื่องไม่ได้เนี่ยหายไปเลย มีแต่เรื่องที่ว่าฝึกถูกเส้นทางหรือเปล่าแม้ได้ยังไม่คิดว่าได้เลย แต่เรียกว่าเห็นอาการปรากฏ เห็นอาการปรากฏเป็นอย่างไรอย่างคนที่ถึงสติใช่ไหม ระดับสติคือถ้ามีสติจิตสงบเนี่ยคือเห็นตัวสติเลยลักษณะเป็นยังไง แต่บางคนเนี่ยเห็นเพียงอาการปรากฏว่าใจไม่เลื่อนลอยไปขอแค่นี้ เขาไม่ต้องมองว่านี่สงบแบบนี้แบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่มามองมาจำมาเปรียบอย่างนี้ว่าติดในตัดชาบัญญัติ จำความมากความน้อยว่าสติเนี่ยสงบมากหรือน้อยมากหรือน้อยพอมากก็ดีใจพอน้อยก็เริ่มขุ่นใจพอหายไปล่ะก็ขัดเคืองใจพอเริ่มมาแทรกล่ะ ขัดเคืองใจ อย่างนั้นนะ ความจริงอ่ะเศร้าหมองมาแต่ตอนที่คิดว่าเราได้แล้ว ที่บางคนเนี่ยเห็นใช่ไหม ใช่ลักษณะเนี่ยสติเป็นแบบนี้ยิ่งเห็นยิ่งศรัทธาไม่มีโทษจิตพร้อมจะละจะคลาย แต่บางคนยิ่งเห็นยิ่งติด บางคนเห็นเรียกว่า หน้าที่ของเขาอะทำให้ใจไม่เลื่อนลอยเป็นต้นก็พอ ถ้าเห็นว่าเขาเป็นยังไงมากๆอาจจะติด แต่บางคนเห็นว่าเขาเป็นยังไงแล้วยิ่งศรัทธา ถ้าเห็นว่าไม่เลื่อนลอยไปแค่นั้นไม่พอศรัทธาไม่มาก อย่างนี้แล้วแต่บุคคลจึงเรียกว่าเห็นลักษณะก็ตามเห็นกิจเห็นหน้าที่ก็ตามเห็นอาการปรากฏก็ตามเห็นเหตุใกล้หรือว่าเช่นเมื่อคู่ต้องประคองตอนนี้ไม่ต้องประคองขอแค่นี้พอนี่คือเหตุใกล้รู้วิริยะ ตนเองเลื่อนมาถึงสติรู้ว่าไม่ต้องวิริยะมากเหมือนแต่ก่อนนี่คือสติแค่นี้เขาก็พอ เขาไม่ต้องการจะดูกว่านี้แล้วเขาจะไปตรงนิ่งตั้งมั่นได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้ ใจมั่นคงอยู่ในขั้นนั้น และคลายเพื่อไปสู่ขั้นต่อไป ยิ่งเร็วยิ่งดี แต่เร็วหมายถึงจริงนะเลื่อนขั้นจริง ไม่ไปเพิ่มความชักช้า ส่วนมากด้วยกิเลสนี่แหละ ของตน อย่างนั้นเรียกว่าปโยคะสมบัติเป็นผู้มีใจเด็ดเดี่ยวส่งไปตามกระแสธรรมะไม่ชักช้าไม่ติดขัด ทำให้ความคิดว่าเราได้หรือเราไม่ได้ไม่มีเลยตลอดทางของการปฏิบัติ และจะรู้เอง ว่าแต่ละขั้นเป็นอย่างไรจะเลื่อนขั้นได้ด้วยการวางจิตอย่างไร เหมือนกับทำแต่ไม่หวังได้แต่ไม่ติด คำเหล่านี้มีสภาวะอยู่ อันนี้ก็สรุปโดยบัญญัติใช่ไหม ถ้ามีใครแยกตนออกจากพระศาสดาไป ผู้ที่นับถือพระศาสดาเนี่ยเป็นศาสดาของตนใช่ไหมไม่พึงไปรวมกลุ่มอยู่ในพวกนั้น จะบอกว่าตนไม่ได้ไปศรัทธาไม่ได้ไปฟังความคิดความเห็น ไปเพื่ออะไร ได้เป็นธบาตได้ลาภสักการะนั่นก็ชื่อว่าไม่สมควร ส่วนนักปฏิบัติอยู่กับเฉพาะของตนฝึกก็อยู่กับฝึก ที่ได้ก็อยู่ก็ได้ที่ฝึกก็ไม่หวังว่าจะได้ที่ได้ก็ไม่หวังว่าจะได้อีก ศรัทธาเนี่ย อิ่มเต็มแล้วก็พอแต่โลภะล่ะ อิ่มแต่ไม่เต็มหรอกไม่มีวันพอ